คลิปนี้มีคำหยาบคายดูแล้วอย่าพูดคำหยาบอย่าอัพโหลดใหม่อย่าทำ reaction เอาไปวิจารณ์ได้แต่อย่าทำ reaction
เอาควยมาดิ เอาควยมาดิ เอาควยมาดิ
หยุดที่ตำรวจยกมือขึ้นแล้วมึงจะทำอะไรไก่นั่นน่ะ
เอาควยมาอะไร
ดีมากทุกคนแล้ววันนี้เราก็ช่วยชีวิตสัตว์ป่าพวกนี้ไว้จากไอ้โรคจิตที่ชอบกินอวัยวะสัตว์ได้ จ่าครับมาดูนี่สิ นี่คือรายชื่อของสัตว์ทั้งหมดที่ถูกล่าตั้งแต่เสือดำไก่ฟ้าหมีควายสมเสร็จและสัตว์อื่นๆทั้งหมดที่มีสีดำนั่นหมายความว่าสัตว์ทั้งหมดที่ถูกล่าจะมีสีดำงั้นเหรอนั่นแปลกมากใช่ครับจ่าแต่หลังจากที่เราตรวจสอบประวัติของเขาแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกล่า โอเคลักกี้เดี๋ยวพ่อจะออกไปซื้อนมแป๊บนึงนะอยู่บ้านดีๆล่ะ
เอาควยมาดิ
โอ้ใช่เลยครับชุดนี้เหมาะกับคุณมากเลยทำไมคุณไม่ลอง
เอาควยมาดิ
สีดำเยอะไปหน่อย
เอาควยมาดิ
เครื่องบิน T475 ถึงสนามบินขออนุญาตทำการลงจอด หมายความว่ายังไงว่าลำไหนก็ลำใหญ่ๆที่มีสีเอานั่นมันอะไรนะ นั่นมันแย่กว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยนั่นอย่ามัวรอช้าเลยนี่ก็ใกล้มืดมากแล้วรีบเอาไอ้โรคจิตนี่เข้าคุกเพื่อให้สังคมได้ปลอดภัยดีกว่า จ้าครับแต่นี่เพิ่ง11 โมงเองอ้อเหรอโทษทีสงสัยคงเป็นเพราะแว่นกันแดดน่ะพอใส่แล้วทุกอย่างมันเลยดี ในตอนต่อไปของPASULOL วันนี้คือจุดจบของแผนชั่วกันแล้วไอ้ปีศาจฉันเรนเจอร์เรดเรนเจอร์บลูและฉันเรนเจอร์
เอาควายมาดิ